ตอนนี้ทางสพฐ นะครับได้ดำเนินการเร่งด่วนก็คือในการที่จะขอตำแหน่งภารโรงนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากแจ้งพวกเราทราบ เมื่อวานผมได้ลงนามเรื่องไปถึงรัฐมนตรีนะว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เพื่อต้องการที่จะ หาตำแหน่งภารโรงนะครับ ตอนนี้ที่เรายังไม่ครบอยู่ทุกโรงเรียนเนี่ยนะครับ ให้ครบทุกโรงเรียนโดย เสนอเรื่องไปที่ รัฐมนตรีเพื่อนำเข้าครม.แล้วก็ของงบประมาณนะครับ ถ้าเรื่องนี้ได้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะให้ทุกโรงเรียนได้มีภารโรงมาช่วยจัดการช่วยส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของแต่ละโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการของบประมาณเพื่อมา จัดเป็นค่าอาหารกลางวัน นะครับ ให้กับนักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ที่มีม หนึ่ง ถึงม สามนะครับ ทุกโรงเรียนเราก็ทำเรื่อง ไปที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อนำเรื่องเข้าครม.อันนี้คือเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ ภายใต้นโยบายเรียนดีและมีความสุขดูแลลดความเหลื่อมล้ำนะครับ สร้างความสุขให้กับ นักเรียนนะครับ ลดภาระครู ลดภาระผู้ปกครอง